เอาเลยครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Football Manager 2022 Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมในฤดูกาลนี้ก็เป็นแบบว่าหมามืดที่แบบว่าน่าจะอยู่รอดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม แต่เราก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับ จากจาดอนซานโชนั่นเองนะครับผมทำให้ manchester united ขึ้นนำเบรนท์ฟอร์ดไปได้1-0นั่นเองนะครับผม ในช่วง 25 นาทีนะครับผม เบรนท์ฟอร์ดก็ยิงแต่ว่าก็ติดเซฟเดเกอานะครับผม ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับดาบิดเดเกอา แล้วเราก็เริ่มกันต่อครึ่งหลังเลยนะครับ หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับผม แมนยูก็ทำเกมออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผม เปิดเตะมุมแต่ก็ติดกองหลังนะครับ ได้ลูกเตะมุมอีกทีนึงนะครับผม กองหลังก็สกัดมาอีกแล้วนะครับ ถือว่ากองหลัง ก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับสำหรับกองหลังเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเซฟได้ตลอดนะครับผม โกก็ยัง ดีทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งเราก็ดีนะครับสำหรับดาบิดเดเกอา เอดิสันคาวานี่ลงแทนโรนัลโดนะครับ เอาเจสซี่ลินการ์ดลงแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เอาอีเลนกาลงแทน แรดฟอร์ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาเริ่มกันต่อเลยนะครับผม manchester united ก็พยายามจะเอาประตู หนีห่างเป็น 2-0 แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับผม ใช่ครับ แต่ก็ เดี๋ยวก็น่าจะทำได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะ ทำไม่ได้แต่ก็อย่าเสียประตูไปก่อนแล้วกันนะครับ เก็บ 3 แต้มไว้รักษาอันดับที่ 1 ของพรีเมียร์ลีกเอาไว้ให้ได้นะครับผม โอเค manchester united นะครับผม จะทำรักษาสกอร์ 3 แต้มนี้ไว้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับผม แล้วก็จบเกมนะครับ manchester united ก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้1-0นั่นเองนะครับ จากลูก ยิงของจาดอนซันโชแล้วก็เป็น man of the match ในเกมนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ